เทศบาลตำบลวิเศษไชยชาญนิวส์ บ้านเมืองน่าอยู่ เชิดชูคุณธรรม ล้ำค่าประเพณี เทคโนโลยีก้าวไกล ใส่ใจคุณภาพชีวิต
ครับก็ กับสวัสดีท่านสมาชิกสภาท่านประธานท่านกรรมการตลอดจนสมาชิกชมรมทุกๆท่านและก็ผู้ดำเนินโครงการทุกท่านเลยนะครับ ครับวันเวลาผ่านไปอย่างรวดเร็วครับวันนี้ก็เดินมาถึงการพบกันในโครงการครั้งสุดท้ายประจำปีงบประมาณ 2567 แล้วนะครับครับ โครงการนี้ตั้งแต่วันเริ่มต้นนะครับ จนถึงแมตช์สุดท้ายผมเองต้องขอขอบพระคุณทางประธานท่านคณะกรรมการและก็สมาชิกชมรมทุกท่านนะครับที่ได้เสียสละเวลามาร่วมกันดำเนินกิจกรรม อย่างพร้อมเพรียงหนาแน่นตลอด ปีงบประมาณ 2567 ที่ผ่านมาแล้วไม่ใช่ว่ามาร่วมกิจกรรมเฉพาะในโครงการยังไปร่วมกิจกรรมนอกโครงการหลายๆโครงการสร้างชื่อเสียงให้กับเทศบาลอีกมากซึ่งผมและทีมงานรู้สึกซาบซึ้งและขอบคุณน้ำใจทุกๆท่านนะครับที่ได้มีให้กับเทศบาลและก็กับพวกเรานะครับก็ผมเองก็ต้องขอขอบพระคุณทางท่านประธานกรรมการและก็สมาชิกชมรมตลอดจนผู้ดำเนินโครงการนี้ที่ช่วยกัน ทำงานมาหนักหน่วงเสียสละมาตลอดปี 2567 ครับก็ขอบคุณทุกท่านมาอีกครั้งณที่นี้ครับขอบพระคุณครับ
สวัสดีค่ะ ดิฉันสดศรีผู้พุ่มนะคะ ประธานศูนย์รวมผู้เชี่ยวชาญชีวิต ชมรมผู้สูงอายุเทศบาลตำบลวิเศษชัยชาญ วันนี้กิจกรรมที่ท่านเห็นทั้งหมดนี้นะคะ ขณะนี้เป็นการกิจกรรมปิดคอร์สของปีงบประมาณ 2567 ค่ะ ในการนี้สิ่งที่เราได้รวบรวมกันมาได้ที่รวมกันมาทุกคนเนี่ยด้วยความรักสมัครสมานสามัคคี วันนี้เราใส่เสื้อเหลือง ปีนี้เป็นปีมหามงคลนะคะ เราก็นัดกันว่าเราจะต้องใส่เสื้อเหลืองนะคะ ก็ ต้องขอบคุณสิ่งที่ ต้องขอบคุณนะคะ ทุกคน โดยเฉพาะนะคะทางเทศบาลตำบลวิเศษชัยชาญที่เป็นเจ้าภาพเจ้างานให้กับเรากิจกรรมนี้เราเริ่มดำเนินกันมา 10 ปีแล้วนะคะ ปีนี้เป็นปีที่ 10 แล้วที่เราดำเนินการกันอยู่ค่ะ ต้องขอบคุณท่านนายก ท่านรองนายกนะคะ แล้วก็สมาชิกเทศบาลทุกคนเจ้าหน้าที่ทุกฝ่ายนะคะ โดยเฉพาะกองสาธารณสุขที่ดูแลพวกเราเป็นอย่างดี ผอ.บอกว่าดูแลพวกเราเหมือนเป็นพ่อเป็นแม่ ซึ่งต้องขอบคุณมากๆค่ะ แล้วก็ขอบคุณทุกฝ่ายนะคะ หลายฝ่ายที่ได้สนับสนุนเราเป็นอย่างดีนะคะ แล้วก็หวังว่าปีหน้านะคะ เห็นไหมคะสมาชิกเราเนี่ยเป็นร้อยเป็นร้อยนะคะ ท่านใน 8 ชุมชนเนี่ยท่านยังไม่ได้มาเป็นสมาชิกรีบเลยนะคะ รีบเข้ามาเป็นสมาชิกกับพวกเรานะคะ เราจะเปิดคอร์สปีงบประมาณ 2568 เร็วๆนี้ค่ะ ติดตามข่าวสารนะคะ แล้วก็สมัครเข้าเป็นสมาชิกในกลุ่มไลน์นะคะ ชมรมผู้สูงอายุของเทศบาลตำบลวิเศษไชยชาญได้ค่ะ ขอบคุณค่ะ
สวัสดีค่ะ วันนี้รู้สึกเป็นเกียรติเป็นอย่างยิ่งนะคะ ที่ได้มาร่วมกิจกรรมกับสว และขอบคุณท่านผู้ใหญ่ใจดี รวมทั้งท่านนายก ท่านรอง แล้วก็ผู้ อาจารย์หัวหน้ากองชมัยนะคะ ที่ช่วยดูแลความเป็นอยู่ของพวกเรา ที่ทำกิจกรรมให้เราพาไปเที่ยว ไปดูงานจากต่างจังหวัดที่ระยองที่ชลบุรี รวมทั้งเจ้าหน้าที่จากกศน.ของอำเภอพิเศษนะคะ ที่มาช่วยให้คำแนะนำเกี่ยวกับการทำ ประดิษฐ์ของเล็กๆน้อยๆนะคะ ในโอกาสนี้ก็ขอบคุณผู้ใหญ่ใจดีทุกท่านที่ให้ร่วมกิจกรรมในครั้งนี้ ทั้งร้องทั้งรำทำเต้นนะคะ ขอบคุณค่ะ
สามารถติดตามข่าวสารเพิ่มเติมได้ที่ เพจ Facebook เทศบาลตำบลวิเศษไชยชาญ และ YouTube เทศบาลตำบลวิเศษไชยชาญ